เข้าสู่ ROV X Beat รอบที่ 2 รอบแรกเราได้ตัวพระเอกมานะครับ รอบนี้เราเติมมาปุ๊บได้แอนเน็ตมาฮะ ก็ได้รางวัลตรงไหนอะทุกคน อ๋อต้อง login เอาเนาะ ก็คือเห็นรอบนี้นะครับผมมีตัวนี้เข้ามาทุกคนเนี่ยเบียร์คุยะ ซึ่งรอบแรกพี่ไม่ได้เว้ยเพราะเราไม่ได้เล่นนะทุกคนมานะครับผมมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ อันนี้นะครับ อันนี้โบนัสเติมคูปอง login 7 วันนะครับได้แอนเน็ตนี่ทุกคนฮะมาเป็นกิจกรรมตามหาชิ้นส่วนสำรวจพื้นที่นะครับมีทั้งหมด 6 ชั้นนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะกี่คูปองนะครับแต่ว่าเป้าหมายเราก็คือจะมาเอาตัวของมูลาดนะครับทุกคนไปตรงขวาร้ายซ้ายดีปั๊บไปตรงนี้ละกันฮึบได้เป็นอะไรวะเนี่ยรองเท้าวิ่งนะครับโอเคตรงกลางรองเท้าวิ่งเหมือนเดิมนะครับอ๋อต้องเปิดนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยได้อีโมจิถาวรอันนี้นะครับผมมันใช้ทีละกี่คูปองวะทุกคนไม่รู้นะครับอ๋อใช้ดอกซากุระในการเปิดได้ครับตอนนี้เหลือ1ดอกตรงนี้ละกันปึ๊บเปิดไปได้เอฟเฟกต์หมีโอเคชั้น3ละเรามามีทั้งหมด 3,700 คูปองมาดูกันว่าจะหมดกี่คูปองกันปั๊บมาเฮ้ยเอฟเฟกต์แบบนี้ได้รองเท้าวิ่งถาวรครับถ้าเราได้อะไรถาวรก็จะปลดล็อกชั้นต่อไปเลยนะทุกคนฮะ อย่าเหมาเลยนะครับผมอย่าเหมาเลยได้ไหมผมขอละครับอย่าเหมาเลยนะอย่าเหมาเลยนะครับรักแอดมินอลิส รักนะครับบน ขวาบนหน่อยโอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์อะไรสายสุดโอ้โห อยู่ตรงกลางว่า199คูปองฮะเว้ย อีโมจิถาวรอ๋อชั้นพวกนี้ต้องเหมาจริงๆเหรอทุกคน249คูปองโอเคครับชั้นสุดท้ายพอละครับอย่าเหมาอย่าให้ผมได้เหมาเลยนะครับสาธุตังเติมเกมก็ไม่ค่อยมีอ่ะขอไปเล่นกิจกรรมหน้าได้หรือเปล่าครับไปครับชั้นนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันว่าช่วงท้ายเราหมดกี่คูปองนะทุกคนโอ้โห โอ้โห149คูปองเอาตรงไหนดีวะเอากรุณาเข้ากิจกรรมใหม่เอาคืออะไรครับเอาคืออะไร นี่ครับของที่เราได้มาทุกคนอยากรู้ว่าตาเชิญฮีโร่มีตัวไหนบ้างวะเนี่ยดูหน่อยนะครับว่ามีตัวไหนบ้างโอ้ยเหลือไปตัวเดียวพอดีจัดไปครับ
May the light shine upon us.
ได้ไปมา ได้มาก็ไม่เล่นหรอกตามหาเบียร์คุยะต่อเฮ้ยไม่มาเลยเหรอ199คูปองครับโอ้โหเอาว่ะทุกคนครับเหลือแค่4อันเหลือ4อันกูเห็นแบบนี้ท้อมากนะทุกคนสายสุดไป โอ้3อันครับตรงกลางบนโอเคครับตรงกลางนะตรงกลางนะไม่เหมานะไม่เอาเหมานะครับไม่เอาเหมาผมขอละอย่าเหมาเลย299ครับอย่าบอกว่าอยู่ตรงนี้เถอะเว้ยอยู่ตรงขั้นแรกจริงเหรอตรงเนี้ยตรงขั้นแรกเหรอวะทุกคนโอ้ไม่อยากกดต่อเลยว่ะอยู่กลางผมเชื่อครับว่าอยู่กลางผมเชื่อ ฮะ ไม่ได้คืออะไรโอ้โหอยู่ขวาสุดโอ้โห 3,000 คูปองตีไปครับทุกคน 3,000 คูปอง 2,900 กว่าเกือบ 3,000 คูปองถ้าเหมานี่ 3,000 กว่าทุกคนดูดิอันนี้เรา 50% อันนี้ 50 3,000 คูปองมาแล้วครับผมได้มาละโอเคมูลาด นี่เบียวคุยาคุชิกิมาแล้วครับ บอกเลยนะครับว่าได้ไปก็ไม่ได้เล่นนะเอาไปลงแรงโดนแบนเหมือนเดิมเอาไปลงแรงโดนแบนเหมือนเดิมมาเว้ยมาเว้ยได้กรอบมาด้วยได้กรอบมาด้วยกับเอฟเฟกต์แบบตึงๆเหลือ808นะครับรอดู Valor Pass season ใหม่ละกันนะอีก15วันเลยเหรอขอแต่งโปรไฟล์แป๊บนึงนะครับผมอันไหนคือกรอบที่เราได้มาเมื่อกี้อ๋อกรอบนี้โอเคนะครับผมได้ละไปเล่นเลยละกันนะครับเล่นโหมดไหนดีเรา โอเคทุกคนครับตอนนี้พี่ก็ได้ชวนน้องลูก้านะครับมาร่วมทดสอบ skin ใหม่มูลาดของเรากันนะครับเป็นการเล่น1-1เริ่มเลยน้องเอา assassin เจอกันไหมล่ะ assassin
Assassin เหรอ
มูลาดนี่น่าจะเก่งสุดใน assassin แล้วนะ
จริงเหรอ เรื่องค่ะ
นาคอสชัวร์ขี้แอคแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยคือน้องจะมาเจอกับซูก้าอันดับหนึ่งชัยภูมิพลาดแล้วครับผมน้องอะไรพลาดแล้วครับมาเจอกับพี่นะ
ได้ก็รอดูก็รอดู
จะร้องหาแม่นะจะร้องหาพี่โอนะครับวิบวับแบบวิบวับอะเข้าใจปะเข้าใจปะ
อุ้ย skin โคตรสวยอ่ะแต่ไม่มีฝีมือนะครับ
อะไรกิ้งไปไหนกิ้งไปไหนกิ้งไปไหนครับน้องบางใครอะ
เวอร์อยู่นะเวอร์อยู่นะเวอร์อยู่นะ
มาไหมมาไหม
กับกดฮิวได้เหรอครับเนี่ย
ถึงกับกิ้งอะไรกิ้งอะไรครับอะไรอะไรอะไรทำอะไรอะ
ไม่ได้ด่าครับ อะไรอะไรมามามา
สกีดเขาเรียกว่าสกีด เนี่ยเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
โอ้โห
โอ้ <laughs> นี่แหละครับพ่อหนุ่มซูก้าเมืองอุบล
ยังไม่มีสกอร์เลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
น่าจะคนละชั้นนะครับคุณมีแค่ skin หรือเปล่าสวยอะแต่ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ยืนแรกได้ครับ โอ้โหแม่งเอ้ย อ้าว
เรามันคนละชั้นครับโทษที
เอาจริงคนดู skin นี้พี่ก็เพิ่งเคยเล่นนะครับเบียร์คุยะอะไรไม่รู้จักเพิ่งจับมุหลาดตัวแรกนะเนี่ยครั้งแรกนะเนี่ยจบไปอย่างเฮ้ยเดี๋ยว ซูก้ามันตัวชนะทางมุหลาดน้อง
มุราดตัวทางชนะซูก้าครับให้คนดูพิมพ์ก็ได้
ก็บ้าละผมจริงให้คนดูลองคอมเมนต์ดูครับตัวไหนชนะกันมีมังกรใหญ่อยู่นะไม่มาแบบเนี้ย เอามาทำ
ฟิกเกอร์โยก
ไมอะไรอ่ะเฮ้ยพื้นแตกนะเมื่อกี้พื้นแตกนะครับ ไอหมีออกของทับกัน <laughs> น้องครับน้องออกของทับกันน้องเยอะน้องตึงหรอถามหน่อยน้องออกของทับกันครับให้เซียน ROV มาสอนอีกแล้วนี่ โอ้โหขี้ร้านมาอะไรวะก็น้องได้มังกร3ตัวแล้วพี่ได้ตัวเดียวครับก็คิดเอาคนดูคิดเอา
ก็รอ
คิดเอาคิดเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งขอของตีมก่อนครับอย่ากลัวครับอย่าหวั่นอีก็ไม่ได้ดูตึงในชนะเราได้ไงวะตัวมันแพ้ทางครับทุกคนคือแบบมูราดอะเจอซูก้าก็แพ้ทางเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าใครเล่นชนะนี่ก็เอาไปเล่นนะเนี่ยไปเล่นเอาไปเล่นชนะนี่แอคครับแอคอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
ผมเป็นคนให้โอกาสคนอยู่แล้วครับโทษที
ทำไมน้องต้องเก็บ buff ฟ้าด้วยน้องก็เก่งกว่าพี่เลยครับเพราะน้องมี buff ฟ้า
เชียงรายเชียงราย
ไปไหนครับคุณจะไปไหนไปอุบลหรือเปล่าไปผิดทางหรือเปล่า
เล่น
มา
ก็เล่น
อุ้ย แกะ น้องโอ้อะไรวะ
ก็เล่นได้ครับก็เล่นได้โทษทีมันเข้าใจครับเข้าใจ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 ความรู้สึก
กากอะซูก้าเอางี้ขายของแท้งออกครับขายของแท้งออกเจอกันขอแค่นี้เลยเอาพี่ขายของแท้งออกแล้วน้องจะกูไม่เห็นเนี่ยขายของแท้งออกเจอกันครับขอดูหน่อยขอดูเพียวๆ
ไม่
damage ดิอยากเจอเหมือนกันว่ะ อะไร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 บักหมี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 
จับมัน
บังไก่
ร้อน
เว้ย บังใครฝันดีนะน้องหมีตัวไหนจะชนะให้คนดูลองเม้นตัดสินเอาละกันนะครับผมระหว่างมูลาดตาแรกของพี่กับซูก้า 3,000 เกมของน้องลูก้านะครับคิดเอา
ฮะ3,000 เกมอะ
คนดูตัดสินเอาเลยว่าตัวไหนชนะนะฮะทุกคนดู damage เยอะสุดในเกมอ่ะ